สวัสดีครับ นี่คือรายการภาษาใต้ ฉบับชาวบ้าน วันนี้ผมอยากนำท่านมาแนะนำให้รู้จักกับพืชผักชนิดหนึ่ง ซึ่งคนไทยรู้จักกันดี เพราะว่า เขานิยมนำพืชผักชนิดนี้ไปใส่ ในหนึ่งแกงเขียวหวาน สอง ก็คือน้ำพริกกะปิ นั่นคือ มะเขือพวงนี่แหละครับ มะเขือพวง ซึ่งในภาษาใต้ เขาเรียกว่า เขือคอย เขือคอย เขียนอย่างนี้ครับ ขอไข่สระเอือ อ่านว่าเขือ ขอไข่ สระอ ยอยักษ์สะกด วรรณยุกต์โทกำกับ อ่านว่า ค่อย รวมกันก็จะอ่านว่า เขือค่อย เขือค่อย แต่ชาวปากใต้ก็จะออกเสียงเป็นเครือคอย เครือคอยก็หมายถึงมะเขือพวงนี่เอง ดังในประโยคที่ว่า เขาชอบเอา โลกเครือคอยไปใส่ในแกงเขียวหวาน เขาชอบเอาโลกเครือคอยนี่ไปใส่ในแกงเขียวหวาน หมายความว่า เขาชอบเอามะเขือพวงเนี่ยไปใส่ลงในแกงเขียวหวาน หรือ ชาวใต้ชาวใต้ บางคนเขากิน เขือคอยกับนมจีน หรือข้าวยำ บางคน ชาวใต้บางคนเขากิน เขือคอย กับ นมจีน หมายความว่า ชาวใต้บางคนเนี่ยเขาชอบกิน มะเขือพวงกับ ขนมจีนหรือข้าวยำ คำว่า เขือคอย เขือคอยก็คือมะเขือพวง ในบางถิ่นอาจจะเรียกเขือคอย เขือคอย บางถิ่นก็อาจจะเรียกว่า โลกแวง โลกแวง ทั้ง เขือคอย เขือคอย หรือ โลกแวง โลกแวง ในภาษาใต้ หมายถึงมะเขือพวงในภาษากลางนั่นเอง ครับ หากท่านชอบใจก็กรุณากดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยก็จะเป็นพระคุณครับ สวัสดีครับ